ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป random ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าเขากับคุณจะได้เป็นแฟนกันไหมนะคะ หรือว่าจะได้คบกันไหมเนาะ กวางแบ่งออกเป็นรายธาตุไปเลยค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นของชาวธาตุลมนะคะ ธาตุลมมีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถเช็ควันที่เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ ในคลิปนี้ค่ะก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะนะ ในสถานะที่เหมาะสมกับ ในคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นที่ คน คุยกันอยู่เนาะหรือว่าสถานะที่ไม่ชัดเจนแอบรักแอบชอบแบบนี้ค่ะ ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะดูดวงกับกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่าง หรือว่าจะสแกน QR code ด้านริมนี้ก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลยนะ กวางฝากกดไลค์นิดนึงค่ะ แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยกวางจะเปิดถึงพลังงานความรักของคุณก่อนนะคะ ว่าในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง เจออะไรมาบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ที่กวางพูดไปเนี่ยตรงกับคุณอย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูในคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยคำตอบในคลิปนี้อาจจะเป็นคำตอบของคุณโดยเฉพาะก็เป็นไปได้เนาะ กวางเปิดไพ่ไว้ให้แล้วส่วนหนึ่งค่ะ มาดูกันค่ะ มีไพ่ เด็กถือไม้ค่ะ ตามด้วย7ถ้วยค่ะ แล้วก็ The World นะคะ กวางมองว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นค่ะ เพิ่งเริ่มทำความรู้จักกัน เพิ่งเริ่มคุยกันแบบนี้นะคะ คนคนนั้นนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้ค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ สามารถเช็ควันที่เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ รู้จักกันผ่านทาง dating application ก็ได้ออนไลน์อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะยังไม่เคยเจอหน้ากันเลย ก็เป็นไปได้นะ แล้วก็พูดคุยผ่านทางแบบ text ซะมากกว่านะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบนั้นก็ได้นะ หรือไม่ก็ เป็นความสัมพันธ์ที่ เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา ต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นไปได้นะคะ อยู่กันคนละแบบ time zone อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีไพ่7ถ้วยอยู่ด้วยเนอะ ในตอนนี้ กวางคิดว่าการเริ่มคุยกันของคุณเนี่ยมันก็มีความรู้สึกดีๆให้อยู่เนอะ แต่ว่าเหมือนเราก็อาจจะยังไม่ชัวร์ ยังไม่ชัวร์กับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะคิดไปว่ามันมีอุปสรรคในเรื่องของระยะทางนะไม่ค่อยได้เจอหน้ากันแล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบไหนรูปแบบไหนล่ะอะไรแบบเนี้ยนะคะคุณอาจจะคิดไปก่อนนะคะมีความไม่ชัวร์หรืออีกอันนึงนะคะว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะมีหลายคนเข้ามาค่ะ นะมีหลายคนเข้ามาให้เลือกนะตอนนี้ก็เป็นไปได้นะคะเราก็ยังไม่รู้ว่า จะคุยจะเลือกคนไหนดีแต่ตอนนี้มันก็รู้สึกดีกับทุกๆคนก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าตัวคุณอาจจะไปรู้มาค่ะว่าคนที่คุณคุยอยู่คนที่คุณเห็นอยู่เนี่ยเขาอาจจะ มีคนคุย นะคะ ทำให้ตัวคุณอาจจะยังไม่แน่ใจในตัวเขาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างนะคะพลังงานของคุณเป็นยังไงสถานการณ์ของคุณตอนนี้เป็นยังไงนะลองขอไพ่มาอีกหนึ่งใบค่ะ10เหรียญนะคะ1เหรียญค่ะ แล้วก็อัศวินถือไม้นะคะดูเหมือนชาวธาตุไฟค่อนข้างเยอะค่ะ ธาตุไฟขึ้นมาอีกแล้วอาจจะเป็นชาวราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะดูจากไพ่ชุดนี้นะคะกวางมองว่า มุมมองความรักของคุณเนี่ยอยากจะได้คนที่ ไม่ใช่แค่ดีกับเรา อาจจะดีกับครอบครัวเราด้วยนะคะแล้วก็ไม่ใช่ความรักที่ฉาบฉวยนะคุณอาจจะเคยเจอความรักที่ฉาบฉวยมาละแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันน่าเบื่อ มันไม่ถูกจริตนะตอนนี้นะคะ อาจจะด้วยวัยเปลี่ยนไปมุมมองความรักเปลี่ยนไปอะไรแบบนี้คุณต้องการความรักที่มั่นคงค่ะ อาจจะในเรื่องของการเงินการงานอะไรแบบนี้นะคะหรือคุณอาจจะหวังแบบนี้กับตัวเขาก็ได้อยากให้เขามีอะไรที่มันมั่นคงอะไรแบบนี้หรือว่าตัวคุณเองก็ได้ว่า ฉันอยากที่จะมั่นคงอยู่มั่นคงก่อนแล้วค่อย confirm ว่าจะเลือกคนไหน จะไปต่อกับคนไหนอารมณ์แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะนะรู้สึกว่าคนที่เข้ามาของคุณเนี่ยคุณอยากได้คนที่ ทำงานน่ะ ช่วยกันแบบทำมาหากิน นะแล้วก็ ดูแล้วมีเสน่ห์คุณต้องการคนที่มีเสน่ห์นะ ไม่ต้องการอะไรที่แบบว่าดูแล้วแบบเฉยๆอายุมากกว่าคุณเยอะอะไรเงี้ยคุณอาจจะไม่ชอบนะความคิดว่าน่าจะใช้แบบวัยเดียวกันอะไรประมาณนี้แหละ นะชอบคนมีเสน่ห์นะคะเอามาดูกันต่อค่ะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างกวางจะพยายามไม่ให้คลิปนี้มันยาวเกินไปนะ อยากให้ฟังสบายๆค่ะธาตุไฟขึ้นมาอีกแล้วค่ะก็เป็น ไพ่ Queen of Wands นะคะ สงสัยอันเนี้ยนะน่าจะ ต้องการคนที่แบบมี passion ก็ได้เนอะ ธาตุไฟก็หมายถึง passion ค่ะต้องการคนที่มี passion เพื่อมาผลักดันเราก็ได้นะมาดูต่อกันนะคะ มีไพ่5เหรียญนะคะ นะแล้วก็อัศวินถือถ้วยเนี่ยชอบคนมีเสน่ห์เนอะชอบคนอายุไล่เลี่ยกันประมาณว่า เอาเป็นว่า ตอนเนี้ย คนที่คุณอาจจะมองหาเนอะ แค่ว่าไม่ต้องมีหนี้สินก็พอละ เดี๋ยวคุณสร้างเองเนอะไม่ถ้าเกิดว่าไม่ต้องมีหนี้สินแล้วมาแต่ตัวก็ได้แต่ว่ามีความขยันมีความแบบสู้งานเนี่ยคุณโอเค เพราะว่าตัวคุณนั้นเอาอยู่ตัวคุณจัดการในเรื่องของการงานอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะคะอาจจะมีแบบฐานที่มั่นคงด้วยซ้ำ ขอแค่แบบว่าไม่ต้องเอาปัญหามาไม่ต้องมีหนี้สินมาหรือว่าภาระอื่นๆมา อันนั้นโอเคแล้ว นะคะตัวคุณอาจจะหวังว่าอย่างนี้เนาะ มาดูหัวข้อเราเลยดีกว่านะคะว่าคนที่คุณคุยอยู่นะ มีโอกาสจะได้เป็นแฟนไหม นะแต่ดูเหมือนตัวคุณ เยอะมากเลยอ่ะช่วงนี้นะเยอะมากเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าคุณกับเขามีโอกาสที่จะได้เป็นแฟนกันไหมเนาะฟังขอไพ่มา3ใบค่ะ Hierophant ค่ะ แล้วก็อัศวินถือดาบค่ะ คำทำนายมันอาจจะไม่ใช่ของทุกคนนะคะแต่ว่าใครที่ อยู่ในสถานการณ์ความรักอย่างที่กวางพูดไปในข้างต้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นคำตอบของคุณก็ได้ค่ะ แล้วก็มี เด็กถือเหรียญนะคะถามว่าจะได้เป็นแฟนกันไหมนะตอนนี้กวางคิดว่ายัง คิดว่ายังค่ะจริงๆแล้วธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่แบบใจร้อนใจเร็วเนอะ แต่การที่ใจร้อนใจเร็วนั้นน่ะธาตุลมอ่ะมีตรรกะมีความคิด ไม่ใช่ว่าจะคบกับใครก็ได้ เขามาทำให้เรารู้สึกดีก็ไม่ใช่ว่าเราจะเลือกเขาคนนี้เลยไม่ใช่ เราอยากที่จะ ศึกษาดูใจ กันไปก่อนนะคะอยากที่จะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะ นะอยากที่จะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆบางคนเข้ามาเร็ว ยิ่งเข้ามาเร็วคุณยิ่งอยากที่จะ ทำความรู้จักเขานานๆหน่อย นะคะ ไม่อยากที่จะ ด่วนใจเร็วตัดสินใจใครไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ เนี่ยต้องการความสัมพันธ์ที่มันมีรากฐานมันมีความมั่นคง ไม่ใช่แค่ในเรื่องของอารมณ์ชั่ววูบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยในช่วงระยะตอนนี้นะคะกวางคิดว่าตัวคุณยังไม่ได้อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ยังอยากที่จะ โอเคเรียนรู้กันไปก่อนนะคะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้า เขาตรงจริตก็ไม่แน่เพราะเหมือนตอนนี้คุณรู้สึกว่า เป็นฝ่ายนำยังไงก็ไม่รู้อ่ะเป็นฝ่ายนำในการเลือกว่าจะเลือกเฟ้นหาใครอะไรอย่างงี้เนาะ มาดูไพ่ข้อความกันดีกว่าค่ะไพ่ข้อความกัน ว่า เขาคนนั้นนะคะอยากบอกอะไรกับคุณนะคะเขาคนนั้นอยากบอกอะไรกับคุณนะมาดู I feel you leaving me behind นะคะเขารู้สึกได้ว่า คุณกำลังจะทิ้งเขาอ่ะ เฮ้ย <laughs> อุ้ยพลังงานนี่คือไปในทิศทางเดียวกันมากๆเลยนะคะ แป๊บนึงนะ ลูกทำอะไร โอ้ยขุดใหญ่เลยค่ะ เนี่ยเขาบอกว่าเขาอะซ่อนตัวตนของเขาไว้นะ เขายังไม่ได้ เปิดเผยอะไรหลายๆอย่างอะให้คุณได้เรียนรู้เลยนะมันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้นะที่ทำให้คุณรู้สึกว่า อยากจะใช้เวลาเรียนรู้เขาไปเยอะๆรู้แบบอินไซต์ข้างในอะไม่ได้แบบแค่หน้าฉากอะนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะอีกหนึ่งใบนะหนึ่งใบหนึ่งใบเขาบอกว่า I want to tell you how I feel เขาบอกว่าเขาอยากที่จะบอกคุณมากๆเลยค่ะว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ อันเนี้ยมันก็ดีนะมันทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาบางทีคุณอาจจะกลับมาคิดอีกทีก็ได้ว่าจะไปยังไงดีเนาะจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะถ้าคนมันฟีลลิ่งมันแบบ มาแบบจูนตรงกันช่องเดียวกันแล้วมันก็น่าจะไปต่อได้เนาะ เดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่ราศีให้นิดนึงค่ะว่ามีราศีไหนบ้างนะคะที่ แมทช์กับคุณนะคะ กวางขอไพ่หน่อยค่ะ ใบแรกค่ะราศีกุมนะคะ แล้วก็ราศีกันค่ะ แล้วก็ราศีมีนค่ะ นะ3ใบแล้วเนอะอ่ะใบที่4ราศีพิจิกค่ะ ใบสุดท้ายค่ะ ราศีมังกรค่ะ ไปเช็ควันที่เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าอยากจะรู้ว่าใครแมทช์กับเราจริงๆเนี่ยกวางแนะนำให้ดูส่วนตัวค่ะ มาดูเลยแบบมีชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยมาดูถ้าบางคนแบบไม่มีรูปไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องใช้รูปก็ได้ใช้แค่ว่า ชื่อเขาชื่อเล่นอะไรเงี้ยแล้วเราก็ใช้สมาธิดีๆเนาะแล้วเวลาที่กวาง เปิดไพ่เนี่ยกวางก็จะอธิษฐานนะคะว่าเป็นชื่อเขากับชื่อคุณแล้วก็ให้ไพ่เนี่ยบอกเรื่องราวออกมานะคะ วันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย